สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามา รีวิว BYD Dolphin รุ่นประกอบไทยกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวนี้ผมได้คันที่ ห้าสิบ ทำไมถึงได้คันที่ ห้าสิบ เพราะว่าผมจองตั้งแต่ต้นเดือนสิงหา แล้วก็รับวันที่ หนึ่ง กันยา สเปคตัวนี้เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ดูนะ ถามว่าต่างจาก Dolphin รุ่นประกอบจีนยังไงสำหรับตัว Standard นะครับ สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาที่ผมเห็นได้ชัดเลยนะ หน้าจอ หน้าจอเนี่ยมันจะมีความมืด คือมันมืดกว่าเดิม คือแล้วก็ความคมชัดมันมากกว่าเดิมหน่อยหนึ่ง คือของเดิมเนี่ยผมใช้เป็น Atto ทรี รุ่น สองพันยี่สิบสาม เวลากลางคืนเนี่ยขับเนี่ยมันก็จะสว่างเกินไป แต่รุ่นเนี้ยรู้แล้วว่ามันความมืดเนี่ยมันมันความสว่างมันความสว่างมันปรับได้แบบมืดเลย แล้วขับกลางคืนมันไม่แสบตา อันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยมันก็จะเหมือนเหมือนเดิม สเปคภายนอกเหมือนเดิมหมด แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นจากความจุ สี่สิบสี่ กิโลวัตต์อาวนะ เพิ่มมาเป็น ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์อาวระยะทางจาก สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร เพิ่มเป็น สี่ร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร อันนี้คือตัวเริ่มต้นนะครับ Standard และสิ่งที่เปลี่ยนแปลงดูภายในนี่ ผมยังไม่เคยมี Dolphin เนาะ ตัวนี้ก็ผมว่าตัวรุ่นประกอบไทยก็โอเคอยู่นะครับ สิ่งที่ได้เปลี่ยนแปลงอีกก็คือเรื่องของการชาร์จเร็ว ชาร์จเร็วของเดิมเนี่ย ถ้าเป็น ดี ซี Fast Charge เนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบ กิโลวัตต์ ตัวนี้เพิ่มเพิ่มเป็น เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ ถ้าเป็น ดี ซี นะครับ Type ทู หัวชาร์จได้ทู รุ่นเริ่มต้นไม่มีตัวนี้ ไม่มี wireless charge ไม่มี wireless charge แต่ผมชอบตรงนี้นะ เวลาวางโทรศัพท์เนี่ยพอดีเลย นี่วางพอดีเลย จอใหญ่ก็วางพอดี แล้วก็ Standard เนี่ยไม่มี ไม่มีตัวนี้เอานะสรุปสิทธิประโยชน์ที่มันต่างจากตัวประกอบจีน ต่างกันตรงที่ ไม่แถม home charger ที่เป็นตัว เจ็ด กิโลวัตต์นะครับ เพราะว่าราคามัน down ลงมาเยอะ รุ่นประกอบไทยเขาก็จะอัปเกรดแบตเตอรี่เข้าไป อัปเกรดส่วนอื่นๆ หน้าจอผมว่าชัดเจนขึ้นนะ เนี่ย แล้วก็ไม่แถมเรื่องของการ service แต่ละรอบ รอบแรกเนี่ย ห้าพัน โล รอบสอง สองหมื่น โล รอบสาม สี่หมื่น โล รอบสี่ หกหมื่น โล ก็บวกไปเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตร ตัวเนี้ยค่า service ตรงเนี้ยเราต้องชำระเอง ถามว่าบวกลบแล้วเนี่ยมันก็ยังถูกกว่าสเปครุ่นเก่า สเปคราคารุ่นรุ่นประกอบจีนเนาะ ถูกกว่าด้วยแล้วก็ถูกกว่าแล้วก็ คือคือพูดง่ายๆถ้าถ้ารุ่นตัวเริ่มต้นเนาะตัวรุ่นประกอบจีนเนาะมันหกแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้ารุ่นตัวท็อป Extended Range ตัวนั้นจะเท่าไหร่นะแปดแสนเก้ารุ่นประกอบจีน แต่รุ่นไทยมันก็ลดลงมา มันก็ดีครับ ให้คนไทยใช้ของถูก ถ้ารวมเรื่องของประกันการ service แล้วก็ home charger แล้วเนี่ยตัดออกไปก็ยังไม่ถึงราคา เจ็ดแสนอยู่ดีสำหรับคนที่แบบขับใกล้ๆบ้านบ่อยๆผมว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยโอเคครับทางระบบช่วงล่างผมลองขับแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบ normal eco แล้วก็ sport โอ้การเหยียบนี่โอเคเลย สู้ Atto สามได้เลยเรื่องแบตเตอรี่ก็อาจจะดูเหมือนจะถ้าเทียบกับ คือเน้นต้องไปดูถ้าถ้าคนขับไกลก็ให้เน้นให้ไปซื้อตัว สี่ร้อยแปดสิบ โลไปเลย เพราะว่าตัวนั้นน่ะ มันจะวิ่งได้ไกล ถ้าถามว่า สี่ร้อยแปดสิบ โลสเปค สเปคตัวนั้นน่ะ วิ่งจริงไม่ถึงหรอก แต่ผมลองทดสอบแล้วนะ ถ้าวิ่งไกลยาวๆเลย ต่างจังหวัดไกลๆยาวๆเลยเนี่ย ถึง สี่ร้อยแปดสิบ โลเนี่ยใกล้เคียงเลยครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ โลได้แน่ แต่ว่า ดี ซี Fast Charge แต่ละตามระยะทางเนาะ แล้วก็วิ่งยาวเนี่ยใกล้เคียง แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งจอดวิ่งจอดหรือว่านู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยไม่ค่อยถึงหรอกครับ อันนี้ทดสอบจากตัวผมเองนะอ่ะแล้วกลับมาที่ดู Dolphin นี่ ตัวนี้ผมชอบมากเลยระบบไฟ ถามว่ารุ่นรุ่นใหม่ๆมันก็จะเป็นอย่างนี้หมดนะครับ มันจะเป็นเหมือนสไตล์เครื่องบินเนาะ แล้วตรงกลางก็มี ถ้าเป็นเป็น Dolphin มันจะอยู่ตรงกลาง ถามว่ามันดีไง ผมชอบเพราะว่าผมมีลูกเล็ก ลูกเด็กๆเนาะ เวลากลางคืนเขายังแบบไม่อยากให้เขางี่เง่าเนาะ เขาก็จะดู <laughs> ให้ดู iPad บ้าง แล้วก็เปิดไฟให้เขา ขับรถเนี่ยมันไม่น่าเกลียดนะ เพราะว่าแล้วมันก็มองเห็นข้างหน้า รุ่นนี้หน้าจอมันมืดเนาะ มันไม่สว่างมาก แล้วมันก็มองเห็นข้างหน้า แม้แต่เปิดไฟเนี่ย มองข้างๆเงี้ย เปิดไฟด้านข้างสำหรับคนนั่งนะ ผมก็ยังมองเห็นนะ การขับการอะไร นี่ ถ้ารุ่นนี้แบบเวลาเช็ค นี่มีไฟ ก็เหมือน Atto ทรี ทำไมผมถึงชอบรถ BYD ผมว่ามันมันเป็นรถที่โอเคนะ เรื่องแบตเตอรี่เรื่องอะไรเงี้ย พูดง่ายๆ อันดับหนึ่งเรื่องความปลอดภัยเนาะ เราเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย แล้วก็ตัวที่เขาไม่แถมมาก็คือกล้องหน้ารถนะ กล้องหน้ารถที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่มันบันทึกตลอดเวลาเนี่ย มันไม่แถมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกฎหมาย พี ดี พี เอ กฎหมายสิทธิส่วนบุคคลเนาะ เราต้องซื้อติดตั้งเอง ราคาไม่แพงครับ สามารถหาซื้อได้ทั่วไป หรือว่าจะซื้อผ่าน BYD เองก็ได้ครับ แล้วก็ memory เขาก็ไม่แถมนะ ถ้าเป็นรุ่นแรก ๆ ที่มาจากจีนนะ รถจีนเขาจะแถม memory แถมกล้องหน้ารถ แถมแบบ option เต็ม ตัวนี้ไม่มี wireless charger เพราะเป็นรุ่น standard เริ่มต้น และตรงนี้ผมก็ชอบตรงนี้ด้วยนี่ซ่อนของนะ แต่เซลล์เขาบอกแนะนำบอกว่าอย่าไปวางอะไรหนักๆนะ อย่าไปวางอะไรเล็ก ๆ ที่มันเสียบเข้าไปรูตรงนี้ได้นะ มันจะติด ก็จะมี Type C Type C แล้วก็ ยู เอส บี A ตัวนี้จะเป็นใช้ Apple CarPlay Android Auto ส่วนตัวนี้เป็นชาร์จเร็ว Fast Charge ไปเดี๋ยวเราไปลองขับกัน นี่ ตัวนี้มันเลือกได้นะนี่สังเกตตัวนี้นะ มันเป็นภาพใช่ไหม ภาพนี้มันอยู่ตรงตรงตรงรอยร่องนี่นะเห็นไหมมันจะค่อยๆขยับตามที่เดิม เพราะอะไรปะมันใช้ระบบ เอ ไอ ไอ้ร่องขาวๆเนี่ยนะ มันจะอยู่ที่เดิมไหม อ้าวหาย <laughs> เนี่ยแต่ล่องน้ำได้ไหม ล่องมันก็ขยับตาม มันเหมือนว่ามันบันทึกภาพไปแล้วมันก็เห็นไหมไปอยู่ที่เดิมเห็นไหม นี่แต่ดูกล้องเนี่ยไง ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันหรือ แต่ตรงนี้ได้เหมือนกัน เราจะดูเป็นโหมดรถก็ได้ ผมว่ากล้องชัดกว่าเดิมนะเหมือนจะชัดกว่าเดิมแล้วก็สิ่งที่ได้มาที่ผมสังเกตได้ที่ความต่างนะ ไอตัวบอกความเร็วว่าเขตชุมชนหรือเขตอะไรเงี้ย ถ้าตรงไหนจำกัดความเร็วมันจะขึ้นบอกเลยว่าสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง เนี่ย บางทีก็บางตำแหน่งก็ห้าสิบ เก้าสิบอะไรก็แล้วแต่ ส่วนตัวอื่นก็เหมือนเดิมครับเหมือนไอโต้สามเหมือนรุ่นประกอบจีนโหมดต่างๆการเช็คลมยางเช็คกำลังไฟที่ใช้พูดคุยเรียก
ผู้ช่วยเสียงไม่ได้รับ
เรียกผู้ช่วยได้
ช่วยเสียงไม่ได้รับอนุญาตในขณะนี้
กดรับสายเปลี่ยนสลับหน้าจอ ได้ ดูกล้องรอบคันได้นี่ ล็อกความเร็ว Active Cruise Control แล้วก็ปรับระยะตามติดหรือว่าไกลยังเงินเหมือนเดิม เหมือนกันเลยเหมือนสเปค จีนเป๊ะ ความเร็วก็โอเคนะ มีเทคนิคตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่รู้ เรื่องการปรับเกียร์นะครับ เนี่ย บางคนอาจจะไม่ถนัด ให้สังเกตมาดูตรงนี้ตัว P นี่ตัว P มันจะอยู่ด้านข้างนะครับ คือกดจอดจอดแบบว่าต้องมาเข้าเกียร์ใหม่ แต่ถ้าเกิด P ตัวนี้เป็น P auto เมื่อเราเข้าปุ๊บ เราเข้า P นะ P ตัวนี้ขึ้น parking ไง เสร็จตัวนี้กดเปิดใช่ไหมแล้วเราเหยียบเลยเราเหยียบปุ๊บเราก็มันก็ปลดล็อกแล้วมันก็ไปเลยแต่ถ้าเกิด P ตัวนี้ ตัวนี้คือจอดเลยครับ เหยียบไงก็ไม่ไปนะเนี่ยเหยียบไงก็ไม่ไป ต้องมาเหยียบเบรกแล้วก็เข้าเกียร์ D ต่อ นะตัวนี้เป็นโหมดต่างๆพวกโหมด sport normal eco นะครับตัวนี้เป็นโหมดหิมะ ตัวนี้เป็นการ regen ชาร์จไฟก็จะมี high กับ low high กับ standard นะ ตัวนี้ไฟขอทาง ตัวนี้ auto พวกแอร์โซนนี้จะเป็นแอร์นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะ ถ้าเรากดลงไปตัวนี้นะถ้าเรากดค้างลงไป สามถึงห้า วิมันจะเป็นการเหมือน reboot ระบบของหน้าจอของระบบ ระบบเขาเนี่ยพูดง่ายๆก็เหมือนว่าปิดเปิดโทรศัพท์ใหม่ถ้าเกิดเรากดค้างนี่ไงมันจะมีสัญลักษณ์บอก ช่องลม ก็ถ้าบิดบิดทางขวาก็ปิดบิดทางซ้ายก็เปิด มันจะเป็นสไตล์เหมือนรถยุโรป ก็ดีนะชอบ ชอบชอบชอบ อย่างอื่นมีอะไรนะอ่าตัว ตัวรถฝั่งนี้ นี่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  มันจะเป็นสปริง มันจะไม่ใช่แบบรุ่นเก่านะตึกเลยลำโพงเสียงมาดู
ช่างสารสมุนไพรคุณสำเร็จกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงบำรุงร่างกายให้
เปิดแค่นี้เอง ดังมาก นี่มาดูระบบดูระบบเสียงกัน อุ้ย เบสมาเต็ม อันนี้แค่สิบเองนะ ผมว่าระบบเสียงดีกว่าเดิมเยอะเลย ดีกว่า Atto สามอีก อันนี้เราจอดรถนะ เราไม่ได้ขับขี่แล้วก็ดูไปนะ เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวลองเร่งไปสักสิบห้าแล้วกัน ยี่สิบ เอ่อเรื่องระบบเสียงผมว่า ถ้าเปิดแบบไม่ดังมากอะผมว่าเสียงดีมากเลย แต่ถ้าเกิดว่าเปิดดังเกิน มันเหมือนว่ามันอั้น มันอู้ เครื่องเสียงผมในในระดับรถ segment นี้นะครับ ในระดับ segment รถเล็กกันเนาะ ผมว่าโอเคเลยแหละ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางไป ตอนนี้แบตเตอรี่มันมี แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราจะเดินทางไปห้วยกระเจ้า แล้วก็ตรงนู้นไปถึงตรงนู้นก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวลองไปลอง fast charge ดูสักสักแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหม จะขึ้นตรงนี้ ยี่สิบห้า ก็คือจำถนนเส้นนี้ครับจำกัดความเร็วนะ อ่า แล้วก็มันมีตัวถ้าเกิดไม่รัดเข็มขัด ทั้งทั้งสี่ตำแหน่งทั้งห้าตำแหน่งเลยครับ แต่ในหน้าจอมันจะขึ้นว่าสี่ตำแหน่งเฉยๆถ้าไม่รัดเข็มขัดนะ ถ้าความเร็วเกินมันก็จะกระพริบกระพริบแบบเมื่อกี้เนี่ย ก็คือเตือนเรา ผมว่าก็โอเคนะ รถรุ่นใหม่ๆก็มีหมดแล้วครับ เรื่องเตือนจำกัดความเร็วอะไรเงี้ย นี่เรามาฟังระบบเสียงกัน เสียงจากภายนอก ได้ยินค่อนข้างชัดเจนนะครับ เสียงจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเสียงรถที่มันสวนมาเนาะ หรือว่าเราขับไป เสียงลมเสียงอากาศ ไม่ว่าจะขับเร็ว เมื่อกี้จอดตรงไฟแดงเนี่ย เสียงที่เข้ามาเนี่ยมันก็ดังชัดเจน คือไม่แน่ใจว่า แต่ถ้าเกิดเป็น Atto สามเนี่ยมันจะเงียบกว่านี้ Atto สามจากที่ผมเคยขับขี่เนาะ มันจะเงียบกว่านี้ อันนี้มันก็จะได้ยินชัดเจนเลยอะภายนอก นี่ ได้ยินไหมเสียงรถบรรทุก เสียงรถสวนมานะ คือไม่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 ได้เงียบมาก แต่ว่าอาจจะเป็นเจตนาของเขาก็ได้นะ รถเล็กอะไรเงี้ย และเป็นรถไฟฟ้า อาจจะเป็นเจตนาของเขาก็ได้ที่พยายามทำให้ได้ยินเสียงรถข้างๆ แล้วรถข้างๆ อะไรเงี้ย เนี่ย ก็ได้ยินชัดเจนมากกว่ารถรถรุ่นอื่นๆ กับยี่ห้ออื่นๆเนาะ ถ้าถามว่าซีเรียสไหมมันผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะผมว่าก็โอเค รถในราคาระดับเนี้ย ที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ โอเคเลย ลืมบอกว่าคันนี้มันมันมีเซ็นเซอร์รอบคัน ไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์อ่าสมมติเรา lane keep เงี้ย เราขับไปแล้ว เหมือนเนี่ยเนี่ยไหมเตือนหน่อยหนึ่งว่าเราจะ ออกนอกเลนแล้วนะ ถ้าเกิดเราเปิด Adaptive Cruise Control เนี่ยแล้วเวลามันจะออกเนี่ยบางทีมันดึงกลับเลยนะพวงมาลัยมันดึงกลับตึกเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีรถสวนมาข้างหลังเนี่ย รถตามมานะแล้วรถรถเข้ามาเนี่ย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 มันดึงมันดึงพวงมาลัย แล้วรถรถมาข้างหลังอะครับแล้วเราเราจะเราจะเปิดเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาแล้วเราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวหรือว่าเปิดไฟเลี้ยวก็ตามเนี่ยเซ็นเซอร์มันก็ทำงานมันก็จะดูนะว่าเฮ้ยเหมือนจะไปตัดหน้าเขาอย่างนั้นอะพวงมาลัยก็ดึงกลับเลยเพราะว่ารถทุกคันนะครับมันจะมีช่วงจุดอับเนาะจุดอับสำหรับในกระจกมองหลังมันจะมีช่วงหนึ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่เห็นรถอาจจะหลุดหลุดมุมนั้นไปหรือมุมหลุดมุมด้านซ้ายหรืออะไรเงี้ย เราจะไม่เห็นจุดอับตรงนั้นพอไม่เห็นจุดอับถ้าเรามองข้างหลังกระจกมองหลังเอยหรืออะไรเอยเรามองไม่เห็นไอเซ็นเซอร์รอบคันเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับผมหลายครั้งแล้วบางทีเรามองไม่เห็นหรอก Atto สามอะแบบเราเราก็เปิดไฟเลี้ยวแหละเราก็ไม่เห็นรถแต่เราก็จะเลี้ยวจะ เข้าเลนซ้ายหรือเข้าเลนขวาเนี่ยมันก็ดึงเลยครับดึงพวงมาลัยบอกเราเลยว่าเฮ้ยมีรถหลังนะแล้วมันก็จะขึ้นเตือนหน้าจอว่าอ่าฝั่งรูปรูปรถแล้วก็จะมีฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวามันก็จะเป็นรูป มันสัญญาณเตือนเนาะ ถามว่ารถความคิดผมถ้าเป็นรถสันดาปเนี่ยอ่ามันจะ control ยาก ยากขึ้นอันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ control ยากขึ้นเพราะจากอะไร เพราะว่าอ่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันควบคุมด้วยการจ่ายไฟฟ้าไปที่มอเตอร์เนาะ มันจะตัดไฟหรือว่า down หรือส่งกระแสน้อยลงได้จากมอเตอร์เนาะแต่ถ้าเกิดเป็นรถสันดาปเนี่ยมันทำได้ยากเพราะเครื่องเครื่องยนต์มันมันหมุนอยู่เนาะลูกสูบมันขึ้นลงเนี่ยให้เครื่องยนต์มัน down ลงมาเนี่ยมันจะทำยากกว่า แต่ว่าจะให้มันมันจึกเลยเนี่ยหรือว่าตัดเลยเนี่ยแบบมอเตอร์เนี่ยมันทำได้ยากกว่า เพราะฉะนั้นไอเซนเซอร์พวกเนี้ยมันก็มีเป็นส่วนประกอบ ที่ทำให้รถไฟฟ้าเนี่ย มันจัดการอะไรได้เยอะกว่าถ้าเป็นรถสันดาปเนี่ยมันจะไปทำตรงนั้นตรงนี้เงี้ย แต่ว่าไปทำให้เครื่องยนต์มัน down จากหนึ่งร้อยลงมาเหลือห้าสิบโดยแบบกระชั้นชิดเนี่ยมันทำณตอนนี้นะถ้าเป็นเครื่องยนต์สันดาป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันทำค่อนข้างยาก ให้เบรกแบบจื๊กเลยเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถรถไฟฟ้ารุ่นรุ่นใหม่หรือทั่วไปเนี่ยครับมันก็จะมี LiDAR scanner เนาะมันอาจจะทำให้เบรกเลยแล้วหยุดจ่ายไฟไปที่มอเตอร์แล้วทำให้เป็น regen กลับมา regen ไฟกลับมาที่แบตเตอรี่ได้เลยนะ เนี่ย เพราะฉะนั้นรถ ระบบที่เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าที่เป็นไฮบริดเอยเป็นควบคุมด้วยมอเตอร์หรือวิ่งด้วยมอเตอร์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็จะทำระบบมันเนี่ย ได้ง่ายกว่า พูดง่ายๆว่า remap แล้วก็ไปสั่งงานจากกล่องให้กล่องควบคุมไปนู่นไปนี่อย่างเงี้ยมันง่ายกว่า นะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันนะครับ แต่แบตเตอรี่มัน แค่ เจ็ดสิบแป ดเปอร์เซ็นต์ มันจะ fast charge ไป เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่เดี๋ยวเราไปลองดูกัน มา ดูกัน แบตมันก็จะเต็มแล้ว แหมทั้งแตกเลย เดี๋ยวเราไปเข้ารหัสกัน เอ่อแอปปตทมันค้างครับ หรืออาจจะเป็นที่ของผมมันค้างด้วยหรือเปล่าหรือแบตมันน้อยแบตมันเยอะ ตัวนี้มันขึ้นเนี่ยไว้ชาร์จแต่มันก็ไม่เข้าอยู่ดี แอป อืมลองถอดเสียบใหม่แล้ว ช่างมัน อ่ะ เรามาดูฝากระโปรงกันดีกว่า ตัวนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่า ตอนแรกเลย ไม่มีแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ไม่มี เพราะแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์มันจะไปอยู่ใต้เบาะคนนั่งนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใต้เบาะคนนั่งด้านหลังนะ ก็จะมีเหมือนเดิม แอร์ไฟฟ้า มอเตอร์ อินเวอร์เตอร์ แล้วก็ระบบ control solenoid ต่างๆ หุ้ย มีน้ำ โอ้โห น้ำแอร์หยด หยดเข้ามาที่ตัวนี้ โอ้โห น่าจะเป็นผลเสียในอนาคตแน่นอน นี่ นี่นี่นี่มีน้ำ จะมีน้ำเต็มเลย นี่ สงสัยต้อง ต้องหาฉนวนหุ้มอีกเนาะ เนี่ย ต้องหาฉนวนนี้หุ้ม หรือเราต้อง อาจจะต้องทำเอง นะ เพราะน้ำมันหยดลงตัว solenoid ต่างๆ แล้วก็ control ไม่ว่าไปเลี้ยง อ่า หล่อเย็นที่แบตเตอรี่ ห้องโดยสารเอ่ยอะไรเอ่ยนะ อันนี้เราเจอข้อเสียของมัน มีน้ำปั้นน้ำฝน เบรก น้ำมันเบรก เอ่ยอะไรเอ่ย นู่นอีก นู่น น้ำลงไปนี่เลยนะครับ นี่ ลงไปนู่นเลย ไม่ต้องหาวิธีแก้ ตัวนี้เดี๋ยวเราปรึกษาส่วนบริการก่อน เรื่องตรงนี้นะ ว่าจะเขาจะเปลี่ยนให้เราแก้ไขให้เราไหม ถ้าเขาไม่แก้ไขให้เราก็อาจจะต้องแก้ไขเองหา ฉนวนหุ้มเพื่อไม่ให้มีน้ำ น้ำ น้ำ จากภายนอกมาเกาะตัวนี้ ข้างในก็ข้างในก็เยอะ
มีน็อตน่าจะเป็นสนิม
เออ น้ำเยอะ นะ มันเย็นนะครับ โอเค อ่ะ ปิด ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรง หรือ ไปเลย ตึ๊บ เนี่ย ฝากระโปรงหรือ มือเปิด ประตูต่างๆ ถ้าเราไม่กดปลดล็อกมันก็จะต้องเปิดสองครั้งนะ แล้วก็ตัวนี้มันต้องเปิดสองครั้ง เนี่ย เวลาจะลงรถก็ต้องเปิดสองครั้ง ถ้าเราไม่ปลดล็อกนะ ซึ่ง รถ BYD เป็นเรื่องปกติ นะครับ เซ็นเซอร์ก็มีรอบคัน ยางตัวยางตัว Standard Range ก็จะเล็ก กว่าหน่อยนะครับ เซ็นเซอร์นะ เซ็นเซอร์กล้องหลัง รอบคัน แล้วก็เซ็นเซอร์อยู่ตรง กระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ดี อุ๊ยนี่ไม่ได้แกะ แกะก่อน ยาง ปัดน้ำฝน อ่ะ โอเค ครับ นี่นะครับ ตัวนี้พอดีรถมันยังไหม้อยู่เนาะยังไม่ปล่อยสัญญาณสัญญาณอินเทอร์เน็ตมานะ แต่ว่าตอนนี้มันถึงบ้านแล้ว ผมก็มาลองเล่นแผนที่ตัวนี้ นี่ ก็คล้ายๆ Google Map นะ มีเลื่อนตรงนี้ ภาพสัญญาณดาวเทียม แต่ตอนนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi อยู่นะครับ ภาพดาวเทียม เออ เช็คดาวเทียม เช็คขับรถ อ่า ก็คือเรา ต้นทางปลายทางเนาะ แล้วก็สภาพอากาศ อืม ตำแหน่งปั๊บ แล้วก็ซูมไป ตำแหน่งที่เราอยู่ สภาพภูมิอากาศเป็นไง ช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็บวกในอนาคต นะครับ เมฆฝน อุณหภูมิ นี่หยดน้ำ นะ จะมีฝนตกไหม นี่ปริมาณฝนที่วิ่งผ่าน นี่ นะ ค่อนข้างถูกใจครับ อ่า เหมือนกับ Apple แล้วก็แอปอื่นๆ เกี่ยวกับพยากรณ์อากาศนะ ผมว่าโอเค ตัวนี้โอเคอยู่ นะ ถูกใจ ถูกใจ มีอะไรอีกอะ เพิ่มรายการโปรด ไม่มี อ๋อ Booking ได้ด้วย แอป Booking โอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว จริงๆ อ่า ตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เป็น Android Box หรือว่าซื้อกล่องเพิ่มลงตัว G-Box เพิ่มเข้าไปก็สามารถลงแอปดู YouTube Netflix หรือว่าเหมือนเป็น Google Play ตัวหนึ่งเนาะ Google Store นะ โอเค เดี๋ยวกล้อง กล้องหน้ารถมาเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดูด้วย นะครับ เพื่อนๆที่ดูช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูอะไรเกี่ยวกับ Dolphin รุ่นประกอบไทยสามารถ พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ